เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาปรับแต่งความหล่อให้เจ้า Mu X ตัวนี้กันนิดหน่อย เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ ก็มาพบกับเราเช่นเคยนะครับร้าน พี ซี ซี แปดริ้วแม็กซิ่งนะฮะ อันนี้เป็น Mu X นะครับ ลูกค้ามาจากกรุงเทพนะครับ มาจัดทรงกับทางร้านนะครับ ก็คือเปลี่ยนสปริงนะครับ เป็น silver นะครับ เป็นตัวนี้แกนเป็นสปริงทอง ลูกค้าเน้นใช้งานนะครับ เราก็จัดให้ตามงบครับ พร้อมกับ เช็คช่วงล่างนะครับ ต่างๆให้ฟรีด้วยนะฮะที่ร้านพอดีลูกค้าเขามีประสงค์ขอเช็คให้หน่อยพอดีลูกค้าเพิ่งซื้อรถมา ก็มาจัดทรงกับทางร้านให้ละให้เราด้วยช่วยเช็คให้ด้วยนะฮะ ก็สวยๆเลย เน้นใช้งานนะครับ ลูกค้าไม่ได้หวือหวาอะไรมากมาย แต่ต้องการให้ทรงมันสวยหน่อย นะครับ ก็ใช้งบประมาณไม่เยอะนะฮะถ้าสนใจลองติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ นี่ทีมช่างก็ดำเนินการจัดการให้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมารับชมอีกทีตอนหลังเสร็จว่าทรงจะประมาณไหนนะครับ
ตรงนี้เราก็ถ่ายเป็นภาพนิ่งให้ดูนะครับ พอดีว่าไม่ได้อัดคลิปวิดีโอให้ลูกค้ารีบกลับ ก็รอๆตามเคยครับผม